Happy Tips by Chef Kani สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามา เปิดเผยเคล็ดลับของ ปูอัดนะครับ จริงๆแล้วนี่นะปูอัดนี่คืออะไรแล้วทำไมถึงเรียกว่าปูอัดนะครับ ปูอัดนี่นะคือเป็นประดิษฐกรรมอาหารที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นประมาณเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว เพราะว่าปูที่ญี่ปุ่นนี่มันแพงมาก แล้วชาวญี่ปุ่นก็ชอบทานปูมาก คือเทคนิคการทำอย่างนี้เขาเรียกว่าซูริมิซูริมินี่มันคืออะไรซูริมินี่ก็คือว่าเนื้อปลาบด เนื้อปลาบดอย่างนี้คือเขาจะมีเป็นสองประเภท ซูริมิอย่างนี้ที่ผลิตบนบกอย่างนี้เขาเรียกว่า land ซูริมิ ซูริมิที่ผลิตกลางทะเลอย่างนี้เขาเรียกว่า ocean ซูริมิ ocean ซูริมิมันก็คือดีอย่างไงก็คือปลาขึ้นมาโรงงานอยู่บนเรือเลยเขาก็จะแล่ปลาแล้วสดๆร้อนๆเนี่ยเอาปลาบดจริงๆแล้วนี่นะการทำลูกชิ้นมันก็คือว่าต้นตำรับเทคนิคทั้งหมดนี่มาจากประเทศจีนเป็นหลายพันปีแล้วประเทศนะฮะที่มณฑลฟกเกี้ยนอันนี้ทำลูกชิ้นอร่อยนะครับก็คือเอาเนื้อปลาบดอย่างนี้ที่มันทุบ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 ใช้ไม้นะไม้ตีนะฮะไม่ใช่ไม้ตัดถ้าว่าเวลาใช้มีดตัดมันสับอย่างนี้มันก็จะไม่ดีทำให้ไฟเบอร์ของเส้นใยอย่างนี้มันแตกก็เลยทานแล้วไม่ค่อยเด้งดึงนะครับ ญี่ปุ่นอย่างนี้เขาเอาเทคนิคอย่างนี้มันทำเป็น เป็นใช้เทคนิคการวิทยาศาสตร์ทำให้เป็นมาตรฐานเลยดังนั้นซูริมิอย่างนี้มันก็จะดูว่าเอ้ยคุณภาพซูริมินะมันมีทั้งหมดนี้มันทั่วโลกมันมีมาตรฐานโลกนะยี่สิบกว่าเกรดตั้งแต่ สาม เอ สอง เอ เอ สาม บี สอง บี บี ซูริมิเนี่ยคุณภาพซูริมิอย่างนี้ก็คือเนื้อปลาบดที่มาทำปูอัดทำลูกชิ้นทำประเภทอย่างนี้ทุกชนิดอย่างนี้ คือดูคุณภาพโดยสามอย่าง หนึ่ง เปอร์เซ็นต์เนื้อปลา นะครับสองชนิดปลา เออเปอร์เซ็นต์เนื้อกับชนิดปลาอย่างนี้ก็คือสองอย่างเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ปลากับชนิดปลาแล้วกรรมวิธีสองสามอย่างนี้บ่งบอกถึงว่าซูริมิเนี่ยจะเข้าไปในกลุ่มของ Double Triple A Double A B หรืออะไรไหมดังนั้นตัวนี้เราจะดูดูจากยังไงทั่วไปสำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ทราบอย่างนี้มันก็ต้องดูว่าเอ๊ะไอ้นี่คือความขาวกับความเด้งดึงเขามีเครื่องอุปกรณ์การวัดการเด้งเด้งดึงด้วยนะมันเรียกว่า rheometer rheometer เนี่ยหนึ่งตารางนิ้วอย่างนี้มันกดลงไปดูเสียมันกดถึงขนาดไหนมันถึงจะแตก ดังนั้นของที่ดีอย่างนี้ควรจะยังไงจะเด้งดึงสูงความเด้งดึงสูงเกิดขึ้นเพราะอะไรเด้งดึงสูงเกิดขึ้นถ้าไม่ได้ลงสารเคมีเกิดขึ้นเพราะว่าโปรตีนสูงแต่นั้นเนื้อปลาที่ดีเปอร์เปอร์เซ็นต์เนื้อปลาที่เยอะอย่างนี้มันก็จะทำให้มันก็จะเด้งดึงอย่างนี้อ่ะดังนั้นท่านผู้ชมอย่างนี้บอกว่าโหอันนี้อาจจะเป็นทางการนิดหน่อย ปูอัดทั่วไปอย่างนี้นี่นะเราดูยังไงว่าคุณภาพมันน่ะดีหรือไม่ดีสิ่งแรกนี่นะ อ่ะมันมีสามอย่างอีกสามอย่างที่ต้องดูนะเราต้องดูสีเราก็ต้องดูกลิ่นแล้วก็ต้องดูรสชาติ นะตัวที่มันขาวจั๊วอย่างนี้นี่ก็คือว่าแป้งเยอะ no okay นะครับสีอย่างนี้สีที่สวยอย่างนี้ก็เป็นสีธรรมชาติที่มันสกัดจากพริกหยวกมันก็จะมีสีสังเคราะห์สีสังเคราะห์อันนี้มันก็แดงแดงจ้าบอย่างนี้เลยไม่โอเคสองอย่างนี้นี่นะถ้าปูอัดที่ดีอย่างนี้บีบเบาๆอย่างนี้มันก็จะแตกแตกเป็นเส้นเลย อ่ะอันนี้คุณภาพที่ดี นะฮะแล้วสุดท้ายแล้วนี่นะเราก็ต้อง ดมกลิ่น กลิ่น คือกลิ่นสกัดธรรมชาติจากปูแท้นี้ บอกลูกค้าบอกราคาเลยอย่าเพิ่งตกกระจายนะครับราคานี่นะก็อยู่ที่ประมาณลิตรละ สามหมื่น บาท ลิตรละ สามหมื่น บาทเนี่ยเพราะว่าทำไมรู้ไหมถึงแพงขนาดนี้เพราะว่าตัวนี้นี่นะเขาใช้ปูหนึ่งตันสกัดกลิ่นออกมาเนี่ยได้ประมาณหนึ่งลิตรเองอะเหตุผลที่มันแพงอย่างนี้ดังนั้นนะคือได้ กลิ่นธรรมชาติของปูอย่างนี้นี่นะอ่ะแต่นั้นบอกแล้วท่านผู้ชมสามอย่างนะฮะ รสชาติถ้าทานลงไปนี่บีบลงไปมันก็ต้องแตกนะฮะเด้งดึงเพราะน้ำโปรตีนสูงสองอย่างนี้เนี่ยก็คือสีสีสันแค่นี้ไม่ใช่แดงจ้าบอย่างนี้ว่าสีอ่อน ชมพูอะไรต่างๆนี่มันก็คือไม่ได้สี ที่ธรรมชาติแล้วนี่เป็นสีสังเคราะห์นะครับแล้วสามอย่างนี้ก็คือกลิ่น หน้าเสาร์อาทิตย์นี้ enjoy สนุกอร่อยให้ถูกต้องนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วาซาบิเจเนอเรชั่น ครับ